พี เอฟ สาม เอ็ม
อืม
พี เอช เจ อี
อ่าใช่ครับ
ตัวนี้ครับตัว ThinkPad Lenovo เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้าใช่ไหมห้าหรือเจ็ดวะ
อืม
ห้า
Ryzen
ห้า
ห้าห้าเอ
ห้าตัวห้าพันหก
เอ็ม ดี
ห้าหก
อืม
ในวันแกะดูนี่ by Synnex โอ้
แล้ว
นี่แถมเมาส์กลางๆหนึ่งอันครับผม
มีฐานด้วย
เมาส์นี่ไม่ต้องรีวิวก็ได้มั้ง
โอเค
เมาส์มีแสง
โอเคเนาะ
โอเค
อืม
วันนี้วันที่
อ่ามีเวลาแล้วครับ แรงๆเลย
อืม
นั่นแหละนี่ครับเรามาดูพร้อมๆกัน
จอสิบสี่
จอจะเป็นนิ้วใช่ไหม
อืม
แกะออกมาแล้วแกะออกมาแล้ว
จอมเล็กอย่างวะ
มันสี่นิ้วไงมันบางเลยมั้งอย่างเงี้ยตัดขอบตัดอะไร
แบบปีดีออกไป
ตัดขอบมันไปมันก็เหลือจอสิบสี่นิ้วตัดขอบมันก็เหลือแค่นิดเดียวเอง
ไม่สะใจสี่นิ้วเนี่ย
นี่จึ๊บแน่นหนาครับแน่นหนาจึ๊บโอ้เหนียวมากขาดเลยปุ๊บโอ้โหโอเคมาดูความบางครับนี่คือพอร์ตมีพอร์ตมีไอ้ตัวนั้นอะไรวะเนี่ย
ชาร์จไฟ Type C
ชาร์จไฟอ่า
อันนี้ตัวอะไรวะเนี่ย Type C แล้วก็อีกตัวหนึ่งคืออะไร
ไม่รู้อ่ะ
พอร์ตรุ่นใหม่ปะ
เหรอไม่รู้พอร์ตอะไรวะ
พอร์ตอะไรวะเนี่ย
ยังไม่ดูอ่ะผ่านไป
อันนี้มัน Type C กับนี่ ยู เอส บี
มันดี
เอ ช ดี เอ็ม ไอ หูฟัง
หูฟัง
เอ ซี card
เอ ซี card ฝั่งนู้นนะ
ฝั่งนี้ แลน
งานระบายนี่ ยู บี
ยู เอส บี
ตอนนี้อะไร
ไม่ไม่รู้พี่
ไม่รู้
อันนี้ไม่รู้ครับ
เอาดูด้านล่างด้านล่างก่อนด้านล่างด้านล่างดูมีระบายความมันไง
อืม
ไม่รู้เขาไอ้ซื้อ
บายไหม
อันนี้อันนี้ดูอะไรวะเนี่ย
แทนไอ้ตัวนั้นหรือเปล่าหรือว่าซื้อใหม่สองเจ็ดอะ
อืม
ปุ่มอะไรมันเยอะแยะนะ
ThinkPad
นี่แพดครับ
ตัวที่เอาไปซ่อมที่เขาไม่นั่น
อามี
ปึ๊บนี่ไงมัน่จะมีสัญลักษณ์นี่
ThinkPad ครับ
มีลายเส้นนะครับ
Ryzen ห้าครับ
แต่ไม่ได้สั่งออฟฟิศให้นะ
พี หนึ่ง เอส
ไม่ได้ไม่ได้ขอออฟฟิศให้
ออนบอร์ด
มีปุ่มเปิดนะ โอเค ขอดูอะแดปเตอร์หน่อยครับ
หรือจะเอาอะไรลงไปก็ได้มั้งของไม่ได้ออฟฟิศ
ไปถามก่อน
นี่ครับครับ
อะแดปเตอร์
เป็นไท ซีครับ
อะแดปเตอร์เป็น Type C โอเค ขนาดกี่โวลต์
อืม
เอาพุทโอเค
อืม
โอเค
โอเค
เนี่ยต้องติด support ให้เขาเนี่ย
ดูกระเป๋ากระเป๋า มีกระเป๋า
อืม
กระเป๋าแบบสะพายใช่ไหม
อืม
หรือแบบหิ้ว มีกระเป๋าแถมนะครับ อุ้ย พัง แกะไปเลย
ก็สะพาย
แบบไหน
สะพายข้าง
เขาไปใช้กับเครื่องจักรนี่
สะพายข้าง
อืม
อืม ปั๊มดูสิ
อืม
อืม
นี่สัญลักษณ์สวยงาม
ติ้งไงติ้ง
เอง
แต่ยาของติ้งแค่
หกสิบห้าวัตต์
อันนี้ใช้ชั้นไม่ได้นะ
อืม
ใช้อะแดปเตอร์โทรศัพท์ชั้น
ไม่ได้
ไม่เข้า
ดูนะกำลังส่ง
นี่ไงน้องเขียนไว้อ่ะ เอ่อทำการตรวจเช็คแล้วตัวเครื่องคอมเครื่องจักรบอร์ดเสีย
อืม
เออตัวที่เอาไปซ่อมไงเขาไม่ซ่อม
ซ่อมเราเออ
อืม
สุดยอด
มันดูเลยปะเนี่ย
ว่าไม่มีอะไรสมบูรณ์แล้วยกเลิกการซ่อม
ไม่รู้ว่ะ นี่ไฟขึ้นไหมว่ามีเสียบแล้ว ไม่มีไฟขึ้นเลยเหรอ
ไม่มีไม่มีเลย
ไม่มีอะไรเลยเหรอ
อืมมีเนี่ยนี่นี่
ไหนอ๋อ อ๋อตรงนี้ โอเค
อืมหนึ่ง
อ๋อ ไม่มีแสง
อ่ะ
มันขึ้นรูปไม่ได้
เออของเก่าไอ้ตัวเนี้ยตัวที่ไอ้แทนไอ้ตัวที่เอาไปซ่อมแล้วตียกเลิกใช่ไหมเนี่ยเครื่องตัวเนี้ย
ลงเป็นสีส้มๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเช็คด่วน อ่า
กล้องมีชัดกล้องมีอะไรเนี่ยอันนี้มีสองกล้องอ่ะ
ที่ปิดที่ปิด
ใช่ใช่
นี่เปิดนะ
ที่เปิดปิด
อ่าเดี๋ยวเช็คก่อน
โอเคนะเปิดปิด
อืม
การเรื่องของภัย
อ่าว่า
policy ส่วนตัว
อืม
ว่า
โน้ตบุ๊กใหม่ๆนี้มี Windows มาให้แล้วนะครับ
ไอตัวโน้ตบุ๊กไม่ได้ล็อกนี่
โอเคอ้าว
ก็สิบ
อ่า
Windows สิบนะครับมี Usage
ไม่มีไม่ได้ล็อกไม่ได้ล็อกไม่ได้ล็อก
ยูไนเต็ดสเตท
ก็ config ตามปกติ
ใส่ไปก่อนมีเคลียร์ที่หลัง
อืม ไม่ใช้นี่แล้วเนี่ยเขาให้มาเงี้ยเราต้องใช้ตรงนี้ปิด
อืม
อืม นี่เก่งก็เลื่อนได้นะ
อืม
ดูเก่งนะติ๊งเขาเรียกว่า ThinkPad อ้าว
เนี่ยเนี่ยคือ ThinkPad
ใช่นี่นะเขาเรียกว่า ThinkPad นี่มีคำว่าคำว่า
อืม
ThinkPad ตรงนี้นะครับ เมื่อก่อนเป็นเมื่อก่อนยังมี touchpad หรือว่าโน้ตบุ๊กสมัยก่อนมีวะ
อันนี้มันเป็นแต่ก่อนนะพี่รุ่น ThinkPad อะ
สมัยก่อนเป็นตุ่มปูนขึ้นมาตรงนี้ครับจะเป็นรุ่นเก่านะ
อืม
ถ้าใครจำได้เป็นตุ่มแรงๆอันอันนี้อาจจะสะดวกกว่าพวกนี้นะหรือว่านี้สะดวกกว่าแต่คนชอบ
นี่นะ โน้ตบุ๊กใช้งานนะนะ
ไม่ได้ นี่กำลังทำการติดตั้งครับ มีความจอ ด้านซ้าย ไม่ใช่จอ ไม่เหมาะสำหรับการดูหนังเนาะ มันเป็นแอล
อืม
ซี ดี ธรรมดานะ
ดี
ต้องรอดูดูตรงๆอย่างนี้ครับได้นะ มาแล้วจริงดูสเปคให้หน่อย เรามาดูสเปคนะครับ ต้องปิดคลิปตรงสเปค
อืม
สเปคคร่าวๆครับ มัน Lenovo Ryzen ห้า Pro ห้า หก ห้าศูนย์ ยู โอเค
อืม
ดู Task Manager ดิ อ่ะ
อืมไม่เอาอ๋อนี่ตัวนี้ตัวนี้ โห ฟังก์ชันตรงนี้ดีกว่า
ดูแบบ Run Text
เนี่ยแหละ
ไม่ไม่ใช่ เออ เต็มจอเลย อ่าหกคอ สิบสอง thread โอ้โห ดูการ์ดจอดิ memory สิบหก สิบสองกิก
เอส เอส ดี
เอส ดี นะครับ เป็นของ นี้โอเค
อืม
ดูการ์ดจอ onboard ตัวนี้ onboard ก็ ไอ โอ ธรรมดาครับ
อืม
โอเคนี้
ตัวนี้ ตัวนี้น่าจะติดกับบอร์ดมาเนี่ยดูแล้ว นะ
ติดกับ ซี พี ยู
เออ เอส เค Hynix ไง
อืม ประมาณนี้ครับ โอเค
อืม อืม รุ่นนี้ นี่ไว้ทำอะไรวะเนี่ย หรือว่ามันเป็นรุ่นของมันเดี๋ยวรุ่นอื่นเดี๋ยวจะใส่อะไรมา อืม
ใส่เลยนะไม่รู้ป่ะ ของงานช่างเนาะ
มันก็ไม่ถนัดอยู่ดีนะ
อืม
นี่นะ
โอเคประมาณนี้